สถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มชะลอตัว ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศว่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป จะผ่อนปลนกฎระเบียบ สี่ รายการ ซึ่งรวมถึงผู้สัมผัสใกล้ชิดที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนเกิน สาม เข็มหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องกักตัวอีก ส่วนผู้ป่วยยืนยันหลังกักตัวครบ เจ็ด วันแล้ว หากมีผลตรวจ เอ ที เค เป็นลบก็ไม่ต้องเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเอง ส่วนการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาและกิจกรรมขนาดใหญ่ยกเลิกข้อจำกัดต้องฉีดวัคซีน สาม เข็ม และการเข้าไปในสถานที่สาธารณะก็ไม่จำเป็นต้องตรวจวัดอุณหภูมิอีกต่อไป
医院，像这个住宿型长照机构啊，这些都是呃可以去考量。好，那还是以这个各场所好去做判断。好，那我们不不做强制性的规范。
会是由我跟罗主席主持哈。
จำนวนผู้ป่วยยืนยันในประเทศลดลงต่ำกว่า สี่หมื่น
那我们今天的COVID 十九的确定病例，呃，本土病例新增。
ติดต่อกันเป็นวันที่หก โดยวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มใหม่สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย เสียชีวิต สิบสอง ราย นอกจากนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วการตรวจไวรัสกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนพบว่าในประเทศยังเป็น บี เอ จุด ห้า ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่มีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศใหม่ สาม รายเป็นไวรัสกลายพันธุ์ชนิด บี คิว ทั้งหมดเดินทางมาจากยุโรปและอเมริกา ขณะที่สหภาพยุโรปเตือนว่าชนิด บี คิว จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในยุโรปช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวขณะที่ประเทศในเอเชียต้องให้ความสนใจกับไวรัสกลายพันธุ์ชนิด เอ็กซ์ บี บี เพราะพบเจอการแพร่ระบาดในสิงคโปร์และมาเลเซียเพิ่มขึ้น โดยศบคไต้หวันยังคงเฝ้าสังเกตสถานการณ์เปลี่ยนแปลงในต่างประเทศอย่างใกล้ชิด ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้เรือสำราญลำนี้ที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือจีหลงได้กลับมาเริ่มเดินเรืออีกครั้ง เพราะกระทรวงคมนาคมไต้หวันตัดสินใจเปิดให้เรือสำราญระหว่างประเทศเดินทางเข้ามาเทียบท่าที่ไต้หวันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ทำให้ผู้ประกอบการเรือสำราญกลับมาเปิดเส้นทางระหว่างประเทศอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการมองว่าประเทศอื่นๆคลายล็อกเร็วกว่าไต้หวัน ทำให้เรือสำราญขนาดใหญ่ได้ทยอยเดินทางออกไปยังประเทศอื่นๆแล้ว ไต้หวันคลายล็อกตอนนี้หากจะให้มีเรือสำราญขนาดใหญ่เดินทางเข้ามาคงต้องรอปีถัดไป ขณะที่การเปิดประเทศก็ทำให้ผู้ประกอบการสายการบินมีแรงผลักดันในการพัฒนาสายการบิน อี วี เอ แอร์ ที่เปิดเส้นทางบินใหม่สู่มิลาน เที่ยวบินปฐมฤกษ์ช่วงเช้าถูกจองเต็มทุกที่นั่ง ในสัปดาห์หน้าก็จะเปิดเส้นทางบินไปมิวนิกด้วย ผู้ประกอบการเร่งปรับตลาดท่องเที่ยวหลังโควิด ท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนซึ่งเป็นประตูสู่ไต้หวัน มีการยืดเวลาก่อสร้างอาคารผู้โดยสารที่สามออกไป ตอนนี้คาดว่าแล้วเสร็จในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก นกปากช้อนหน้าดำจะทยอยมาอาศัยอยู่ในไต้หวันจนถึงฤดูหนาว ปีนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมามีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน พื้นที่ชุ่มน้ำของนาเกลือในเขตปู้ใต้เมืองเจียอี้ ประสบความสำเร็จในการผันน้ำสร้างที่อยู่ให้นกมาตั้งแต่เดือนเมษายน ซึ่งในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จำนวนนกปากช้อนหน้าดำจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว เพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตัว สูงสุดเป็นประวัติการณ์ พื้นที่ชุ่มน้ำเจียติ้งนครเกาสงตอนนี้ก็มีนกปากช้อนหน้าดำทะลุ หนึ่งร้อย ตัว แต่กลุ่มคนรักนกกลับพบว่าพื้นที่ชุ่มน้ำหยงอันที่เคยมีจำนวนนกปากช้อนหน้าดำทะลุ หนึ่งร้อย ตัวตอนนี้เหลือเพียง สามสิบ กว่าตัวเท่านั้น
水中会有很多的鱼虾贝类，还有一些软体生物，这些都是候鸟很重要的食物。干涸的话，那些食物就会不见，候鸟就没办法来这边觅食栖息。
สมาคมนกนครเกาสงกล่าวว่าพื้นที่ชุ่มน้ำหยงอันแห้งแล้งเป็นปัญหาระยะยาว ไทยพาวเวอร์ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลมักจะต้องรอให้สมาคมทำการแจ้งเตือนก่อนจึงจะปล่อยน้ำ เมื่อปริมาณน้ำน้อยเกินไป จำนวนนกจึงลดลงด้วย ดังนั้นจึงเรียกร้องให้ไทยพาวเวอร์เสริมสร้างการจัดการ โดยไทยพาวเวอร์ชี้แจงว่าเนื่องจากปีนี้ฝนไม่ตก ดังนั้นน้ำในกระชังปลาจึงลดลงไปด้วย แต่ตอนนี้ก็ได้เริ่มผันน้ำเพื่อปรับปรุงแก้ไขแล้ว อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งมีแรงงานต่างชาติจำนวนมากเข้าไปทำงาน อย่างเช่นแรงงานชาวอียิปต์ที่ทำงานในดูไบคนนี้ เนื่องจากค่าครองชีพสูงขึ้น ต้องทำสองงานจึงจะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
فطبعا في الفترة اللي فاتت زاد عدد المصريين جدا اللي هم بيجوا بيدوروا على شغل واللي.
จากสถิติของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเดือนกรกฎาคมปีนี้รายงานว่าสงครามรัสเซียยูเครนกระทบอุปทานธัญพืชในภูมิภาคทะเลดำ ราคาอาหารและพลังงานสูงขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้ประชาชน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนในประเทศกำลังพัฒนาถูกผลักดันเข้าสู่ความยากจน กองทุนการเงินระหว่างประเทศประมาณการว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกจะสูงถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ประเทศกำลังพัฒนาจะยิ่งสูงขึ้นไปอีก เฉพาะประเทศโซมาเลียในทวีปแอฟริกาปีนี้มีผู้คนประมาณ หนึ่ง ล้านคนต้องอพยพหลบหนีเนื่องจากภาวะภัยแล้งและความขัดแย้ง นับพันคนเสียชีวิตจากภัยแล้ง สถิติของสหประชาชาติชี้ว่าเด็กประมาณ ห้าแสน คนมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากภาวะทุพโภชนาการหรือความอดอยากนอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานฟิลิปปินส์ในไซปรัสที่ต้องส่งเงินไปให้ความช่วยเหลือสมาชิกครอบครัว หก คน ต่อเดือนประมาณ สองร้อย ยูโร แต่เพราะอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นจึงต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด โดยปัจจุบันฟิลิปปินส์เป็นประเทศตลาดเกิดใหม่ในเอเชียที่มีปัญหาด้านความมั่นคงทางอาหารรุนแรงที่สุด